ALAND ต้องนึกถึงเทรนด์ใหม่ๆครับ T-shirt จะเป็น oversize แบบกางเกง baggy baggy หน่อย แล้วก็แบบมีความ Korea style อะไร
จะนึกถึงพวก accessory ครับ พวกแบบหมวกชอบใส่หมวกจะพอนึกถึง ALAND ก็จะนึกถึงหมวก
นึกถึง accessory ครับ ผมชอบมาซื้อแบบว่าเคสโทรศัพท์ แล้วก็หมวกที่ผมชอบซื้อ
เคสโทรศัพท์ เคส AirPods ถุงเท้า หมวก หมวกสวยมากครับ ผมชอบหมวกของ ALAND มากๆ
ถึงน้องปลาประจำแบรนด์ครับผม
ที่ใส่สบายแล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
เสื้อผ้าที่แบบใส่ได้ทุกวันค่ะ
ดูดีมีสไตล์แต่ว่าใส่สบาย
แบรนด์เกาหลี เท่ๆ เก๋ๆ มีหลายแนวหลายสไตล์นะคะ
ดูมีอะไรไม่ได้ดูธรรมดา มันพิเศษค่ะ Everyday Look ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าใส่ match ได้ทุกวัน
อยากได้สไตล์แบบนี้นะครับ ต้องมานะครับที่ ALAND New Location นะครับ ชั้น 2 ครับ ICONSIAM นะครับ อย่าลืมมากันนะครับ
สามารถเข้าไปช้อปออนไลน์ได้ทาง ONESIAM SuperApp เลยนะครับ
Everyday ALAND everyone ALANDER.
Everyday ALAND
Everyone ALANDER.
Day ALAND everyone ALANDER.
Everyday ALAND everyone ALANDER.
ALAND.
Everyone ALANDER ครับ
เย้